มหาวิทยาลัยปัตตานีนะคะแถลงข่าว ห้าสิบ ปี คณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์ มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์และก็มีการจัดเสวนานะคะ ห้าสิบ ปี มนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์ กับการขับเคลื่อนสังคมสู่การพัฒนาอย่างยั่งยืนค่ะ โดยคณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์ มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์วิทยาเขตปัตตานีนะคะได้จัดกิจกรรมแถลงข่าวค่ะและเสวนา ห้าสิบ ปีนะคะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์ กับการขับเคลื่อนสังคมสู่การพัฒนาอย่างยั่งยืนโดยมีทางด้านผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรเชิดชัยอุดมพันธ์คณบดีคณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์เป็นผู้กล่าวแสดงผลการดำเนินงานและการดำเนินงานของคณะ ซึ่งการจัดงานแถลงข่าวในครั้งนี้นะคะเป็นเวทีการส่งต่อความรู้ประสบการณ์และการถ่ายทอดเรื่องราวจากในอดีตมายังนักศึกษารุ่นปัจจุบันสร้างการเชื่อมโยงจากรุ่นสู่รุ่นของศิษย์เก่าศิษย์ปัจจุบันอาจารย์บุคลากรและก็ส่งเสริมอัตลักษณ์โดดเด่นขององค์กรโดยเชื่อมโยงจากความสำเร็จในบทบาทและก็หน้าที่การงานของศิษย์เก่า ซึ่งทางด้านคณบดีนะคะคณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์ระบุว่าสำหรับในโอกาสครบรอบ ห้าสิบ ปีของคณะได้มีการดำเนินการต่อไปและก็เป็นเรื่องการพัฒนาคนการนำพาพื้นที่ให้เป็นนานาชาติมากขึ้นการเตรียมคนให้เข้าใจรวมถึงการปฏิบัติและในแง่ธุรกิจเช่นเดียวกันตลอดจนเรื่องการพัฒนาหลักสูตรให้รับการยอมรับในระดับนานาชาติ ซึ่งปัจจุบันคณะนะคะถือเป็นหนึ่งหลักสูตรที่รับการยอมรับคือหลักสูตรบริหารธุรกิจและก็เป็นการสร้างความเชื่อมั่นให้กับหลักสูตรจนถึงระดับนานาชาติในแง่ของคุณภาพการเรียนการสอนซึ่งผ่านมา ห้าสิบ ปีนะคะแต่มีกำลังเพิ่มมากขึ้นเชี่ยวชาญขึ้นเข้มแข็งขึ้นในทุกๆปี สำหรับนักศึกษามัธยมปลายนะคะมีหลักสูตรที่ตอบสนองความสนใจของนักเรียนในแง่ของภาษาต่างประเทศซึ่งหลักสูตรทั้งหมดมี แปด ภาษาค่ะในแง่ของสังคมศาสตร์ที่เป็นเชิงวิชาชีพด้านสังคมสงเคราะห์ด้านพัฒนาสังคมภูมิศาสตร์บริหารธุรกิจเป็นหลักสูตรที่ตอบสนองและก็สามารถนำไปประยุกต์ใช้ในการประกอบอาชีพได้ ขณะที่สำหรับเวทีเสวนา ห้าสิบ ปี มนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์กับการเปลี่ยนสังคมสู่การพัฒนาอย่างยั่งยืนโดยศิษย์เก่านะคะก็มีทางด้านผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรมูฮัมหมัดรอฟลีแวหามะคณบดีคณะวิทยาการอิสลามผู้ช่วยศาสตราจารย์นะคะสุรวุฒิช่อไม้ทองคณบดีคณะรัฐศาสตร์นางเปรมนัสเทียนปรีชาจากห้างหุ้นส่วนจำกัดเทียนปรีชาก่อสร้างผู้ช่วยศาสตราจารย์พีรการไข่นุนนาคณาจารย์จากคณะวิทยาการสื่อสารมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์และก็นายกรกฎยอดชัยนักประชาสัมพันธ์ชำนาญการพิเศษผู้อำนวยการส่วนผลิตรายการภาคภาษาอังกฤษสำนักข่าวกรมประชาสัมพันธ์นายเอราวัตชูหนูขาวนักธุรกิจและ organizer รวมถึงนายณัฐพันธ์ณสุวรรณนักวิชาการอุดมศึกษาจากคณะนิติศาสตร์มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์เข้าร่วมค่ะ